ถ่านรีโมทหมด เปลี่ยนง่ายๆแค่สามสิบห้าบาทที่เซเว่นอีเลฟเว่น มีลูกค้า บางคนที่ออกรถจากผมไปแล้วประมาณสักเป็นปีนะครับปีหนึ่งแล้วโทรมาบอกว่าพี่เปิดรถเข้าไม่ได้คุณคือคือถ่านของกุญแจรีโมทเนี่ย มันเสียนะครับแล้วไปที่ร้านเปลี่ยนถ่านอย่างเดียวห้าร้อยบาท โทรมาหาผมผมก็เลยบอกว่าอ่ะไม่เป็นไรถ้างั้นผมทำคลิปเรื่องราวให้ เอฟ ซี ท่านอื่นได้รู้เลยดีกว่าว่า เนี่ยครับถ่านรีโมทของกุญแจทั่วๆไปที่เป็น Honda Toyota Isuzu ที่เรามองเห็นอยู่เนี่ยนะครับ ถ่านก้อนหนึ่ง สามสิบห้าบาทนะครับ เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับทุกยี่ห้อเลยทุกเบอร์เลยนะครับแกะก่อนแล้วค่อยเอาไปให้เขาดูนะครับแล้วค่อย เปลี่ยนเองเลยก็ได้อุปกรณ์มีแค่นี้เองครับอ่าจริงๆจะใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับเป็นเป็นไขควงไฟสาธิตให้ดูก่อนของ Honda ก่อนนะครับง่ายมากไม่ต้องไม่ต้องกลัวนะครับไม่มีทางใส่ผิดได้นะครับ ใส่ยังไงก็ถูกแน่นอนนะครับอันนี้มันจะมี น็อตเล็กๆตัวหนึ่งสกรูเล็กๆติดไว้ตัวเดียวแค่นี้เองสำหรับ Honda ยี่ห้อเดียวนะครับยี่ห้ออื่นไม่มีเป็นก๊อบแก๊บหมดเลยอ่าตัวเจ้า Honda จะเป็น ตรงครึ่งนี้นะครับ ส่วนตัว Isuzu ตรงนี้เห็นไหมครับ Toyota อ่าอยู่มุมนี้เห็นไหมครับ ที่ที่ว่าเป็นแยงๆสำหรับเหมือนเอ้ยมันหลุมอะไรไว้ให้เราแย่นี่แหละครับคือเขาให้ให้แย่คือเนี่ยใช้ไขควงไฟตัวเดียวนะครับเนี่ยแย่เข้าไป แย่เข้าไปอย่างเงี้ยครับแย่เข้าไปนะมันจะมีพื้นที่ให้เราสำหรับพอดีเลยนะครับ Honda นะครับออกมาแค่นี้ก็ไม่มีอะไรมากครับอันนี้ก็คือเป็นถ่านปกติทั่วๆไปเลยเอามือแกะออกก็ได้นะครับด้านบวกด้านลบที่เราแกะออกมาเนี่ยอยู่ด้านไหนแค่นั้นนะครับแล้วก็ถือถ่านนี้ไปที่เซเว่นนะครับเขาจะมีตัวเลขของเขาอยู่ว่าเป็นเลขอะไรนะใส่ผิดไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะเขาบังคับไว้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปกลัวเรื่องว่าฉันจะใส่ผิดใส่ถูกนะครับไม่มีผิดอยู่แล้วนะครับต่อไปก็เป็น Isuzu นะครับ ลักษณะถ่านใกล้เคียงกันมากแต่จะผิดอยู่ที่ว่าตัวเลขของถ่านนะครับความประจุของถ่านแค่นั้นแหละครับห่างกันเล็กๆน้อยๆแต่เซเว่นมีทุกเบอร์นะครับบอกให้เลย Isuzu ก็เช่นเดียวกันนะครับเนี่ยครับมีที่จิ้มจิ้มก็เอาไขควงแหย่เข้าไปได้เลยนะครับพอแหย่ปลายเข้าไปเสร็จปุ๊บง้างบิดได้เลยครับ Isuzu ออกมาจะเป็นอย่างนี้นะครับ ออกมาแบบนี้สามารถหยิบออกมาได้เลยครับ ตัวกดอยู่ฝั่งนี้นี่หยิบออกมาได้เลย Isuzu ง่ายครับ Isuzu เขาก็จะเป็น เป็นยางเป็นยางล็อกถ่านไว้เฉยๆนะครับเนี่ย ถือถ่านนี้เดินไปเซเว่นได้ถ่านกลับมาใส่กลับคืนเข้าไปดูนะครับว่าง่ายแค่ไหนอ่ะ Isuzu ก็ไม่มีอะไรเลยง่ายๆเลยนะครับเป็นแค่ยางปิดถ่านเฉยๆ ไม่ได้มีตัวล็อกอะไรเลยนะครับ ตัวล็อกจะอยู่ที่ฝาของเขาอีกทีหนึ่งนะครับ อ่าพอใส่ยางเสร็จปั๊บ ดันเลยครับ ก๊อบแก๊บจบแล้วครับ ต่อไป Toyota Toyota ก็จะเหมือน Isuzu นะครับ ตัวที่เป็นตัวกดเขาเนี่ยนะครับ เราออกมาได้เลยไม่ต้องไปกลัวว่าเอ้ยอะไรจะหลุดหรือเปล่าไม่หลุดครับออกมาออกมาเป็นอันอย่างนี้นี่ออกมาทั้งอันอย่างนี้นะครับตัวกดก็อยู่อย่างเดิมนะครับ อย่างนิดเดียวก็เด้งแล้วครับ อ่าอันนี้ครับพอเด้งพอเด้งออกมาอย่างนี้ปั๊บนะครับ ง้างออกมาไม่มีอะไรเจอถ่านเลยครับ หยิบถ่านนี้ไปเซเว่นนะครับสามสิบห้าบาทนะครับโตโยต้าอีซูซุง่ายครับพอใส่กลับเข้าไปก็ เรียบร้อยครับ สามสิบห้าบาท